บรรยากาศ ทะเลยามเช้า
ชื่อไฟครับ
ยายเก็บหอยกับหลานๆ
ชื่อไฟผมเป็นชาวปะโอมา ผมรู้ทุกอย่าง เก็บปากกางังในถ้วยก่อนดิ แป๊บนึงปากกางังมันหล่น
พี่นิ่มห่วงน้องมากค่ะ
พี่เร็วเก็บเอาถ้วยมา เร็วพี่ไม่เจอของเยอะมาก เก็บเอาถ้วยมาแล้วเร็วเลย เก็บเร็ว
พ่อหน่อยช่วยจับน้องหน่อยจับมือ
เก็บเร็วเก็บพี่บอกว่าให้
ไม่ต้องจับ
มาเล่นของเล่น
ใส่น้ำ
หรอก
ไปเล่นของเล่นเร็ว
อ่ะ
ไปเริ่มไปตักทรายเล่นไป
น้องก็อยากลงน้ำไงคะ
ลุยลุยลุยไอ้เนี่ยหนักตูดเลย
แล้วแกต้องไปใส่
ผสมน้ำ
สีเขียว
แต่ถอดออกไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันเข้าปุย
ไม่ได้เดี๋ยวทรายเข้าปุยเอา
เกดอยากให้ต่อ
เล่นสิน้องเนเลมี่ค่ะตักทรายลูก
อยากให้หอยหล่น
เลมี่ตักทราย
ขอที่กองหน่อย
ที่กองอยู่นี่
โอ้ย
ไม่ได้เพราะนายต้องใช้เป็นอาวุธ อาวุธอะไร
เรือเพิ่งเทียบท่าตอนเช้านะคะ ที่หาดวอน บรรยากาศดีมากๆยามเช้า
เอานี่แล้วตักทรายแล้วตักทรายแล้วตักทราย
ตรงนี้เยอะลูกตรงนี้เยอะ
ตักทรายแล้ว
การพี่จะขอหน่อย
เก็บเอามือคำได้ดิ เนี่ย
มีเล่นทรายดิลูกขายของแล้วขายของ
แล้วแกเข้ามือคำอย่างเงี้ยนะ แล้วถ้าเผลอแบบ แล้วเกดอย่าเพิ่ง เกดอย่าเพิ่งไม่ต่อ หรือแต่เวลาเกดอยากแล้วเกดก็เลยแบบเกดเรียกพี่เลยพี่ไปคำหาเลย พี่เป็นนักคำสุดยอด ระดับโลกมหาลาค่ะเป็นไง เอาเก็บเอาไปทำอะไรนั่นแหละยายช่วยหาหมดแล้ว
เก็บไว้เฉยๆแล้วก็ค่อย
เอาพี่เลยนะว่าเราต้องมีถ้วยเพิ่มนะ
ไม่แล้ว
เพราะมันหากันไม่เจอ
ให้พ่อพวกแกขึ้นมาเหอะเดี๋ยวพี่จะสร้างปราสาท
นี่ ชาวทะเลเพิ่งเอาของขึ้นมาจากข้างบนนะคะ
ไม่เดี๋ยวให้เกด เดี๋ยว คนเอาของไม่ให้ไม่งั้นพวกมันต้องมีหลายอันที่
ไม่ให้แกเดินมาเดี๋ยวพี่สร้าง
โอ๊ยเกดก็พี่ก่อนอาบน้ำมันฟู
น้องแม็กไกลไปแล้วไกลไปแล้ว
โอ้แค่นี้เอง
รีบหาถุงใส่ลูก
ไม่เอาค่ะหนูไม่เอาค่ะ
เอาเททรายเอากลับบ้านไปใส่ต้นไม้เอา
เออไม่เอา
เนี่ยถุงมีอยู่แม่ก็กองไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยหา
เดี๋ยวต่อให้มันแบบเยอะๆก่อน
นี่ไปใส่ต้นไม้ เนี่ย
ตักทรายตักทรายแล้วตักทรายแล้วเดี๋ยวตักทรายแล้ว นี่อ่ะ อันนี้นี่
เอาไป เน็ตจะไปสร้างใช่ไหมเราไม่ต้องไป
นี่
พี่
อ้าวแล้วปลาดำน้ำแล้วป่านนี้
มีแล้วพี่มี เจอหอยเยอะแล้วไม่ใช่อ่ะ
แน็กมีอีกมีอุปกรณ์นะป้าย
เฮ้ย
เอาไป
อ่าฮ
เดี๋ยวพี่สร้างให้นะ
จานบิน
ะ
สร้างข้าวเปล่าของเกดอีกแล้ว
ก็ได้ไปจ้างไปทำงาน
เดี๋ยวเกดเอาไปให้พี่ดีเลย
อือหือเต็มยังเต็มยัง
พี่ก็ส่งไปให้
ไม่เต็มไม่เต็ม
เดี๋ยวพี่สร้างแล้วนะ
เต็มยังเต็มยัง
หอยขาว
เต็มยัง
หอยขาว เฮ้ยหอย
ที่มันสูงอ่ะ
ขาวหอยใส่นี่ดิ
ไปล้างน้ำไปล้างน้ำเร็ว
เกดบอกว่าอย่าไปจุ่มน้ำมา
ไปล้างน้ำก่อนนะมี่ไปเร็ว
นี่ไปล้างน้ำเร็วเนี่ยล้างน้ำเร็วล้างน้ำที่ขาแล้วไปลุยน้ำเร็ว
ล้างก่อน
เอาไว้แล้วก็ไป ไม่เกดก็
นั่งลงก็ได้เลยมี่นั่งลงนั่งลงนั่งลง
โน่นป้าน้องมาแล้วแม่ลุย
ไอ้ที่ขุดเกดอะไอ้ที่ขุด ไม่เกด อย่าเพิ่ง